ทุกคนคิดเหมือนกันไหมครับว่าชุดนี้ดูเหมือนจะเท่กว่าชุดในตู้3ชุดสี่ เฮ้ยผมคิดเองหรือเปล่าดูสิผมคิดว่าอนาคตเนี่ยสายไฮไลท์แบบ สายไฮไลท์สายวัยรุ่นเนี่ย FF แบบรุ่นใหม่เนี่ยน่าจะชอบนะสำหรับชุดเนี่ยคือเอาไปแต่งทรงใส่ชุดอะไรก็ได้แล้วแต่มันเข้ากันนะแต่ยกเว้นแค่เสื้อมันจะไม่เข้าถ้าไปแต่งอย่างอื่นนะแต่ผมคิดว่ากางเกงกับหัวเนี่ยถือว่าเข้ามากนะครับผมนะแล้วชุดนี้ก็เป็นชุดฟรีด้วยนะครับที่ว่า GM แจกให้เรานะแล้วก็เดี๋ยวจะมาสอนหาโทเค็นแบบไวๆกันให้เลยนะครับผมในคลิปนี้ชุดอาจารย์จิริยะนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าเข้ามาหน้ากิจกรรมนะครับตรงนี้เขาจะมีให้เราอ่านนะครับผมดังต่อไปนี้ถ้าจะหาโทเค็นอันแรกให้เราเล่นโหมด rank ในโหมดทั่วไปก็ได้ไปเก็บเอาตาม map นะครับผมทั้งหมดวันละ15 อันนะครับอันที่ 2 ก็เล่นโหมด 14 rank ทั่วไปนะครับก็คือเขาจะให้วันละ10 อันนะครับผมส่วนอันที่ 3 ก็คือเล่นโหมดหมาป่าเดียวดายต้องชนะอย่างเดียวนะครับถ้าแพ้ก็ไม่ได้โทเค็นนะครับทั้งหมด 10 อันเช่นกันเดี๋ยวเราไปลุยกันสักตาหนึ่งดีกว่านะครับกับชุดอาจารย์จิริยะในโหมด rank ใหญ่นะครับ ใดที่ยังไม่โดดจากเครื่องบินเราก็จะโดนจิ้งจอกเก้าหางพ่นพลังใส่เครื่องบินแบบนี้นะครับนำซ้ำเนี่ยถ้าเราไม่รีบโดดเนี่ยเลือดเราก็จะลดลงไปเรื่อยๆเลยนะครับผมและผมก็ได้แวะมาชมวิวที่หมู่บ้านของนารูโตะอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะมาหาไอเทมพิเศษที่จะมาโชว์ให้กับทุกคนมาดูนะครับผม เริ่มแรกก็คือโทเค็นนะครับหาเก็บได้ตาม map เลยแบบนี้นะครับและนี่ก็คือ skill มีดนินจานะครับผมพอเราปาไปก็เหมือนเราปาระเบิดนะครับผมส่วน skill นี้ก็น่าจะเป็น skill ลมนะครับผมนะวายุและอีก skill หนึ่งก็น่าจะเป็น skill ระเบิดนะครับ บึ้มจะมีลูกไฟนิดหน่อยนะครับประมาณนี้นะเฮ้ยจังหวะนี้เองผมก็มาเจอเพื่อนบ้านที่มาแวะชมวิวของหมู่บ้านนารูโตะเหมือนกับผมนะครับและผมก็ได้ทำการทักทายกับเข้าไปชุดใหญ่เลยนะครับจนเลือดผมลดเกือบหมดครึ่งหลอดน่ะจังหวะนี้เองผมก็ได้ใช้มีดนินจาปาเข้าไปนะครับเขาก็โดนนะครับจังหวะนี้50เหมือนเขาทนไม่ไหวนะครับเขาใช้ skill ไฟพุ่งใส่ผมหรือเปล่านะครับจังหวะนี้ผมโดนนะครับผมได้ล้มลงไปข้างล่างและจังหวะนั้นเขาเข้ามาลงชาร์จผมและทันใดนั่นเองตุ้ม เรียบร้อยครับผมส่วนนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่อัญเชิญกบคาถาให้ของนะครับประมาณนี้เลยครับนี่โคตรดีเลยนะครับผมของก็จะมีตั้งแต่เลือดยาปืนนะครับแล้วก็ skill ใหม่นะกำลังฟาร์มของอยู่ดีๆก็มาเจอเพื่อนบ้านทักทายครับผมก็ทักทายกลับโดยใช้หมัดปักษานะครับก็ตั้งไอเกกั้นผมก็เดินเข้าไปใช้ MP40 รูดแล้วก็หลับไปนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นมีดนินจา skill สายฟ้านะครับก็หลังจากที่ออกมาจากหมู่บ้านนารูโตะแล้วก็มาทักทายเพื่อนบ้านทางนี้ต่อนะครับ ยังไงครับ ผมใช้ปืน AUG นี่ยิงเข้าไปรัวๆนะครับแต่ก็ไม่ร่วงนะครับแต่ดูเหมือนนะว่าเพื่อนบ้านคนนี้จะไม่พอใจผมเอามากเลยนะครับแต่ผมก็ได้ใช้ปืนระเบิดสั้นยิงเข้าไปนะครับ จังหวะนี้เองพอเขาจะโดดออกมานะครับวงบีบผมก็ยิงสวนกลับไปก็จบเป็นที่เรียบร้อยเฮ้ยมีเพื่อนบ้านคนใหม่มาทักทายผมอีกแล้วนะครับระยะใกล้มากอย่างเงี้ยผมก็ใช้หมัดปักษาซากุระยิงไป จังหวะนี้ผมก็ใช้พิสูรูดต่อไปครับผมโอ้โห Double skill นะครับผมสุดยอดมากครับผมกับหมัดปักษาซากุระนะครับทันใดนั้นก็เหลือเพื่อนบ้านกับผม2คนสุดท้ายในเกมนี้แล้วสินะครับ จังหวะนั้นเองก็ใช้การต่อต้านกันไปต่อต้านกันมา โดยการใช้ปืนยาวและระยะสั้น ยิงสกัดคู่กันไปนะครับ จังหวะนี้ไหนนั้นผมก็หล่อไม่ไหวนะครับโดยใช้ ice wall อันน้อยนิดของผมนะครับแลกกับเขานะครับตัวต่อตัวแบบ skill วัยรุ่นใจกล้านะครับโอ้โหจังหวะนั้นก็ใช้ MP0 ลูดจนกระสุนหมดแม็กหมดเลือดหมดยาหมดทุกอย่างหมดอนาคตที่ว่าตัวเองจะชนะในเกมนี้หรือไม่นะครับจังหวะนี้ก็สวนกลับไปโดน1เม็ดเรียบร้อยครับผมผมก็ชนะไปที่เรียบร้อยนะครับในเกมนี้ไม่คิดว่าจะเป็นผู้รอดคนสุดท้ายของเกมนี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ให้หน่อยนะครับขอบคุณครับ